โอ้โหหลบไม่ทันจริงๆ เต็มเหนียว 4:30 ใช้น้ำมันฉีด เพื่อไล่สะเก็ดน้ำมันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะแลบไว้ก่อนไม่ทันจริงๆ
ใต้น้ำแล้วเนี่ย
ตกหนักมากครับ ที่กระบี่ตอนนี้ เราต้องแก้ไขด้วยวิธีนี้ไปก่อนแลบ ฉีดน้ำมันแล้วก็ ใช้แลบไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเริ่มเพียว
เริ่มเพียวหลุมแรกเลยเดี๋ยวตั้งเครื่อง
หลุมนี้ก่อนเลย
ไอต่อไฟเครื่องแล้วก็เพียวก่อนเลย
เพราะว่า อันนี้มันมี
แต่ว่าเดี๋ยวผมขอดูไล่ดูเครื่องเขาก่อนนะว่าเครื่องเขามาสภาพไหนก่อนนะพี่เพราะว่า
ความเสี่ยง ครับเครื่องนี้เพิ่งใช้มาจากหาดใหญ่
เพิ่งใช้มาเหรอน้ำมันแม็กมันต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะ
ใช่ เขาเปลี่ยนมาแล้ว
เขาเปลี่ยนให้แล้วใช่ไหม
ครับเปลี่ยนมาแล้ว
โอเค เพราะกลัวเรื่องน้ำมันแม็กครับพี่